ดีค่ะทุกๆคน ค่ำคืนนี้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหุ้นสามรัฐเช่นเคยนะคะ ประจำวันที่ 6 ธันวานะคะ รัฐแรกนะคะ รัสเซียค่ะ ก่อนอื่นเลยให้ทุกคนรูดเบิ้ลทิ้งไว้นะคะ คืนนี้รัสเซียแอดปาร์ตี้ให้รูด9นะคะ เจาะเม็ดเดียวนะคะ 91 ค่ะ หุ้นรัสเซียรูดเบิ้ลรูด9เจาะ 91 นะคะ ต่อไปเป็นหุ้นเยอรมันนะคะ ประจำวันที่ 6 เดือนธันวาคม 64 หุ้นเยอรมัน ติดเบิ้ลนิดหน่อยนะคะ หุ้นเยอรมันคืนนี้แอดปาร์ตี้ให้รูด2นะคะ เจาะเม็ดเดียว 21 ค่ะ หุ้นเยอรมันรูดเบิ้ลรูด2เจาะ 21 นะคะ ต่อไปเป็นหุ้นสุดท้ายนะคะ หุ้นอังกฤษค่ะ ประจำวันที่ 6 เดือนธันวาคม 64 นะคะ หุ้นอังกฤษ ติดเบิ้ลนิดหน่อยนะคะ หุ้นอังกฤษคืนนี้แอดปาร์ตี้ให้รูด7ค่ะ เจาะเม็ดเดียว 79 ค่ะ หุ้นอังกฤษนะคะรูดเบิ้ลรูด7เจาะ 79 นะคะทุกคน และเพื่อไม่พลาดการติดตาม ขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการคำนวณเลข ขอให้ทุกคนช่วยกดถูกใจให้แอดด้วยนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงเฮงรวยรวยปังปังมีตังใช้กันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ